ครับผู้ใหญ่สัตวัฒน์นะครับผู้ใหญ่สัตวัฒน์ ให้มาที่นี่แป๊บนึงนะครับมาที่นี่แป๊บนึง ไม่ทราบว่าตะกี้ลงไปอยู่ตรงไหนแล้ว ผู้ใหญ่ครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ ครับที่ยังไล่รับอยู่นี้ก็คือขุนศึกนะครับขุนศึก ยังลำมวยไม่จบ ส่วนกระต่ายน้อยนั้นจบไปแล้ว ถ้านกภายได้สองยกอบต.จอมจ่ายอีกแล้วครับ แต่ขอแค่สองยก นกยกสองก็ได้ยกหนึ่งก็ได้ถ้านกยกสามยกสี่ยกห้าไม่ให้ <laughs> ถ้าดูเดือดถ้าหากว่าดูเดือดได้อีก อบต.จอมใจ ก็ขอให้ทำได้นะครับอีกสองคู่ แม่ขุนศึกหญิง ถูกก้านก็แม่ อ้าวจบแล้ว แม่คู่นี้หนีกันไม่ออกเลยครับ ส่วนสัตว์
ยกหนึ่ง
ยกที่หนึ่งเริ่ม ขุนศึกหญิงน้ำเงินกระต่ายน้อยแดง อย่าพับนอกเบาๆกระต่ายน้อย เบาๆทีนึง ขุนศึกก็แม่ เธอเขี่ยได้เราก็เขี่ยเป็น ออกได้ออกเลยอาวุธถ้าน็อกได้มีรางวัลให้ เบาๆไปที่พับน้อยทีนึง ขุนศึก กระต่ายน้อยก็เขี่ยเบาๆเหมือนกัน ดักเพี้ยเลยดอกนี้เอาซ้ำอีกทีนึง โดนบ่อยๆไม่ดีครับ เริ่มแรงขึ้นมาทุกขนาดแล้วอาวุธเอาแล้วครับโอ้โห โดนบ่อยๆไม่ดีครับพับนอกนี่ รับบ่อยๆไม่ดีนะครับอาวุธมวยไทยนี่ โอ้ เอาแล้ว ถีบขวาไปทีนึงขุนศึก โอ้โห โอ้ยเอาแล้วครับ ผมบอกแล้วโดนบ่อยๆไม่ดีครับยางแตก เอาแล้วอบจจอม ต้องควักสิ ไม่ควักได้ไงแล้วหลุดปากไปแล้วอ่ะ เอาเท่าไหร่ครับมารับเลยหนูโอ้โห ยางรั่วอย่างนี้ก็เรียกว่ายางรั่ว เมาตังก่อนลูกเมาตังก่อน เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะให้แบงค์สีเทาๆเข้า คนละใช่ไหม อ๋อเอาคนน็อกแล้วไม่สงสารคนแพ้มั้งเหรอ เดี๋ยวทีหลัง เสียใจด้วยนะลูกเจ็บเลยยังไม่ได้ตังค์อีก ครับ